สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆ เคยเป็นไหมคะว่าเวลาเราคิดอย่างพูดอย่างทำอย่าง แล้วทำไมเราถึงไม่ประสบความสำเร็จ และก็มันง่ายนิดเดียวเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเพื่อนๆนะคะ เราไปสั่งจิตใต้สำนึกเรายังไงอะคะ และก็ในความคิดของเราอะค่ะ มันก็คือเราอะไปสั่งมันไงคะว่า มัน มันยาก แล้วก็แต่เราอะพูดว่ามันง่าย แล้วมันขัดแย้งกันในกันในตัวค่ะ มันก็เลยไม่มีผลลัพธ์ออกมาให้ชัดเจนกับตัวเราไงคะ แต่ถ้าเราอะค่ะคิดและพูดและทำให้สอดคล้องกัน มันก็จะสำเร็จอย่างที่เราคิดและพูดและทำค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆลองไปใช้ดูนะคะ ว่าเวลาที่เราพูดและคิดจะต้องสอดคล้องกัน เพื่อความสำเร็จที่ลงตัวนะคะ Love Love ค่ะ